ที่เราบอกว่าอะเราจะหาความยุติธรรมกับคดีน้องแตงโมแตงโมจะได้ความยุติธรรมไหม ในฐานะที่เป็นดาราคนหนึ่งนะ วันนี้ดารายังหันมองหน้ากันเองเลยคุณผู้ชม วันหนึ่งที่ฉันตาย ฉันจะได้รับความเป็นธรรมด้วยไหมขนาดแบบเรามีชื่อเสียงมาขนาดนี้ แต่ณวันหนึ่งถ้าเราไปเจอคนที่มีอำนาจหรือว่าไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาต้องการให้มันเป็นแค่เนี้ย ยังไงเอาวันเนี้ยณวันเนี้ยดิฉันก็ยังไม่เชื่อว่าน้องไปฉี่ท้ายเรือเอาพูดตรงๆมันเป็นไปไม่ได้ ใครจะไปฉี่ท้ายเรือเรือแบบ
จริงๆจริงๆมันมีคดีมากมายนะครับที่มัน อ่ามันไม่มีความชัดเจนโดยตัวของมันเอง
ค่ะ
โดยสภาพพยานหลักฐานที่มันหาไม่ได้
อือฮึ
ก็ก็มีมันก็ต้องแต่ว่าภายใต้ระบบที่ดีแล้วเนี่ยเอ่อเขาก็ทำเต็มที่ประชาชนก็ไม่สงสัยก็ทุกคนรู้หมดว่าทุกอย่างทำตามมาตรฐานแต่ยังยังแก้ปัญหาไม่ได้คือยังหาตัวฆาตกรไม่ได้อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงคดีแตงโมนะประชาชนรับได้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม
ในต่างประเทศเยอะแยะเลยครับที่เขาเรียกว่า cold case คือคดีที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดเขาก็เก็บพยานหลักฐานเก็บ ดี เอ็น เอ เก็บเสื้อผ้าเก็บแช่เย็นไว้เลย
ก็เก็บไว้ให้
สิบปียี่สิบปีเขาเก็บไว้ นะครับแต่บ้านเราครับไม่มีทางอะ
อืม
พอไม่รู้ตัวเดี๋ยวก็สั่งตามกฎหมายไทยเดี๋ยวก็สั่งงดสอบสวนพองดสอบสวนแปลว่าคดีจบ แต่จริงๆแม้อัยการจะสั่งไว้ว่า
อืม
อ่าให้ อ่าให้งดสอบสวนไว้ก่อนแต่ว่าถ้ามีพยานหลักฐานใดก็ให้เอาขึ้นมาใหม่แต่มันไม่เคยมีกลับขึ้นมาในสภาพความเป็นจริงเพราะว่า
ค่ะ
เกิดใหม่ๆยังหาไม่ได้แล้วนับภาษาอะไรก็ผ่านไปสิบปียี่สิบปีมันจะหาหลักฐานอะไรได้
อ่า
ครับนั้นประเทศไทยเราเพราะเพราะระบบการเก็บพยานหลักฐานเราก็ไม่ได้มาตรฐาน
อ่ะจริง
ใครที่บอกว่ากระบวนการยุติธรรมไทยได้มาตรฐานดีที่สุดในโลกแล้วบอกเลยว่าน้ำแท้บอกคุณอะไรเดียงสา อยากรู้ว่าไร้เดียงสายังไงมาคุยกับผม
อ่าฮะ จริงเพราะอะไรแม้กระทั่งคดีข่มขืนเอาพูดกันง่ายๆนะคะ
ครับ
ขนาดจะเก็บหลักฐานในร่างกายของน้องๆเด็กๆที่ดิฉันดูแลหลายๆคนเนี่ยบางคนต้อง ข้ามจังหวัด ข้ามจังหวัดไปเพื่อตรวจที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดที่มีมาตรฐานในเรื่องของการเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับร่างกายมากกว่าในจังหวัดของตัวเอง แล้วเด็กก็เดินทางได้ยังไงเด็กจะเดินทางได้ยังไงพ่อแม่เด็กก็ต้องพาไปแล้วถ้าเกิดมีวันหนึ่งมีแค่อาชีพตัดอ้อย ร้อยกว่าบาทต่อวันผลปรากฏว่าค่าเดินทาง ค่าที่พักข้ามจังหวัด ค่ากินค่าอยู่มันหมดแล้วนะ
ครับมันแม้กระบวนการยุติธรรมมันจะมีค่าใช้จ่ายแต่การลงทุนกับกระบวนการยุติธรรมให้ได้มาตรฐานมันคือการสร้างประเทศนะครับ
อืม
มันคือการสร้างให้ประเทศนี้รู้จัก the rule of law คือทำให้คนเคารพกฎหมาย
ค่ะ อืม
เมื่อคนเคารพกฎหมายแล้วเนี่ยประเทศมันเจริญแน่นอน
ค่ะ
ครับทุกคนจะมีระเบียบวินัยมีอ่ามีอ่าอยู่ในสังคมที่มีมาตรฐานที่ตรงไปตรงมา
น่าจะเคารพกันและกันได้มากกว่านี้
ประเทศจะดีขึ้นครับ
ถูก
มันเป็นการลงทุนที่ไม่มากครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่จะได้รับครับ
แต่พอบอกเป็นเรื่องของการลงทุนทีไรนะคะ กลับกลายเป็นว่าเป็นเรื่องของ <laughs> งบประมาณที่ต้องออกไป ใครเป็นคนเซ็น งบออกไปเท่าไหร่การตรวจสอบอีกโอ้โห มีหลายเรื่องที่บางทีก็อยู่ในใจของดิฉันแต่ดิฉันไม่รู้ว่าจะพูดออกมาดีหรือเปล่า
คุณบุ๋มเห็นประเทศไหนประเทศที่เจริญประเทศไหนที่เขามีปัญหาเรื่องกระบวนการยุติธรรมไหม มันเป็นตัวชี้วัดความเจริญของประเทศนะ ประเทศที่เจริญเขาล้วนแต่มีมาตรฐานของความยุติธรรมนะ
อืม เพราะประเทศเรามีคอร์รัปชันเยอะหรือเปล่า
ไม่ใช่นะประเทศเราเนี่ยนะฮะมันไม่เจริญเพราะปัญหาเรื่องความยุติธรรมนะ
ความยุติธรรมความไม่ได้มาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมทำให้มีการคอร์รัปชันเยอะ
ทั้งคอร์รัปชันทั้ง
ค่ะ
เพราะ
อาชญากรรม
ยิ่งพอคอร์รัปชันเท่าไหร่ก็รอดทุกที
อืม
มันก็เลยยิ่งมีเยอะสิครับ